ท่านผู้ชมครับวันนี้จะพากันไปดู อีกเรื่องราวหนึ่งที่ได้สัญญากันไว้นะครับว่าจะนำเรื่องราวนี้มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปชมในเรื่องของ ระบบ น้ำเรื่องของการเกษตรนะครับ วันนี้มีผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่ง ได้โทรศัพท์เข้ามา ระบายความในใจ นะครับ เพราะว่าถูกข้าราชการด่า เขาบอกเขาเป็นคนมานี่เขาไม่เคยถูกด่านะเขาทำงานเขาก็ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต คือเขาบอกมันเสียก็คือมันเสียสื่อเขามาทำข่าวเองเขาร้องชาวบ้านเขาร้องเรียนไปสื่อก็มาทำข่าวเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเราก็ต้อง ออกมาชี้แจงเขาว่าอันไหนเสียก็คือเสีย ไม่ได้ใส่ความไม่ได้ใส่ไฟ เขาข้าราชการ เขาก็บอกว่า มันเสียหายเสียหายตรงไหนก็ไม่รู้เนาะแล้วก็ถูกด่าแบบชนิดที่ว่า เกิดมาเป็นคนไม่เคยมีใครด่า ก็ยังบอกด้วยนะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกินเงินเดือนของปลัดของนายอำเภอ อันนี้ก็ไม่รู้เนาะข้อเท็จจริง มันจริงหรือเปล่าล่ะครับผู้ใหญ่บ้านทุกคนต้องกินเงินเดือนของนายอำเภอเหรอ เป็นอย่างนี้ด้วยเนาะข้าราชการไทย นะครับ ไม่เป็นไรครับมาตามต่อที่นี่เราก็ตามไปเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วง มีอีกเยอะ มีอีกเยอะครับทั้งจังหวัดนี่แหละมีเยอะแยะไปหมด พอข่าวออกมาแล้วก็ไปด่ากับผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่ไม่ให้เขา ออกมาให้ข่าวเนี่ยมันผมว่าไม่ใช่วิสัยนะครับเป็นคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์ บอกชาวบ้านรวมตัวขับไล่เลยนะครับ ไล่มันออกพื้นที่ไปเลยครับอ้าว วันนี้ผมจะพาไปที่อำเภอวังชิ้น บ้านนาปากั้ง หมู่ที่3ตำบลนาพูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ คือเรื่องนี้เล่าก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดูที่เกิดเหตุเลย <laughs> ที่ของจริงเลย คืออย่างนี้ มีการไปสร้าง เขาเรียกว่าอะไร สูบน้ำ พลังไฟฟ้า ครับ สร้างไว้ที่ บ้านหมู่ที่3บ้านนาปะกั้ง ตำบลนาพูนนี่หมู่ที่3นี่ ก็งบประมาณหลังจากไปสำรวจอะไรเรียบร้อยแล้วก็งบประมาณ35 ล้าน เดี๋ยวชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังครับ สร้าง จากจุดที่สร้างนะ ยาวประมาณ4 กิโลเมตรแล้วก็เอาน้ำไปลงท่ออีกที่หนึ่ง แต่ไม่สำเร็จ ที่ว่าไม่สำเร็จเดี๋ยวก็ตามไปดูว่าสำเร็จหรือไม่ เพราะว่า งบประมาณ30กว่าล้านเนี่ยสร้างเมื่อปี 2560 สัญญาสิ้นสุดในปี 2561 นะป้ายเขาเขียนไว้ชัดเจนครับ60 61ก็กี่ปีแล้วครับปีนี้64 62 63 64 64ก็เข้ามาจะ3 ปีแล้ว ปรากฏว่า เครื่องสูบน้ำพลังไฟฟ้า35 ล้านใช้ไม่ได้เลย ใช้ไม่ได้เลย นอกจากใช้ไม่ได้แล้วก็ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับ ชาวไร่ชาวนาด้วยเพราะไปขุดที่ผ่านกลางทุ่งนาผ่านอะไรเขาทำนาไม่ได้ อันนี้ที่นาปากั้งสงสัยไหมครับ สนใจไหม ท่านในอำเภอก็ได้ครับไปดูหน่อยก็ได้ครับ ว่ามันมีจริงไหมว่าเราเอาเรื่องโกหกมาคุยกันไหม แล้วฝากข้าราชการท่านนั้นด้วยนะครับ ที่ไปด่าทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไปห้ามไม่ให้เขา ไปให้ข่าวเนี่ยแล้วไปให้ข่าวบอกเสียหายหมดอะไรเนี่ยเสียหายอะไรคุณรักษาหน้าคุณแต่คุณไม่รู้วิธีการรักษาหน้าหน้าท่านเละเทะเนี่ยมันก็ยิ่งจะเละไปกว่าเดิมแหละถ้ารักษากันแบบนี้ ไม่เป็นไรครับตามเรามานะครับวันนี้ผมจะไปที่เกิดเหตุไปที่ของจริงแล้วเดี๋ยวเอาชาวบ้านตามกันนะครับตามกันไปเลยนะครับก็เล่า คร่าวๆแค่นี้ก่อนว่างบ30 กว่าล้านเนี่ย สร้างพลังไฟฟ้าสูบน้ำพลังไฟฟ้าจากหมู่ที่3เอาไปลงเลยโน่นไปเลยอบตไป4 กิโลเมตร ฝังท่อยาวไปที่นาใครนี่ก็ลัดไปหมดเสียหายหมดเขาทำนาไม่ได้ เดี๋ยวก็จะออกมาประท้วงอีกนะครับแต่ที่สำคัญมันไม่เป็นไรมันใช้ไม่ได้เลยเนี่ย เป็นยังไง ไปเราไปด้วยกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อเสาเนาะเสาพลฤทธิ์นะครับ ที่บ้านนาปากั้งหมู่ที่3ตำบลนาพูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ตามหนังสือร้องเรียนที่ชาวบ้านเขาได้ร้องเรียนไปนะครับ ลงเดือนที่แล้วแล้วผมไม่ได้เข้ามานะครับพอดีวันนี้มีโอกาสผ่านมาก็เลยแวะเข้ามา ก็มาสอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน นี่แหละครับในบ้าน นาปากั้งเนาะ
ในบ้านนาปากั้งครับ
นาปากั้งหมู่ที่3นะครับบ้านวังลึกคือเรื่องของเรื่องก็คือเดี๋ยวผมจะให้พ่อเขาพาไปดูดีกว่าว่ามันที่เขาร้องเรียนไปมันคืออะไรจะเล่าคร่าวๆว่า เป็นโครงการ เขาเรียกว่าสูบน้ำพลังไฟฟ้านะครับ นี่งบตั้ง30 ล้าน
35 ล้านครับ
35 ล้านนะครับ สร้างไว้ในปีงบประมาณ 60 นะครับ ในสัญญา 60 ไปสิ้นสุดปี 61 ขณะนี้ปี 64 แล้วยังไม่เสร็จและยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ก็มีการร้องเรียนกันไป หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็น่าจะสนใจนะครับ มาดูแลด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างฝายสร้างด้วยเสาไฟฟ้าคอนกรีตอย่างดีนะครับ แต่สร้างแล้วก็ทิ้งไว้ตามที่เห็น นะครับ แล้วก็เครื่องสูบน้ำพลังไฟฟ้าอะไรมีครบหมด ปรากฏว่าท่อนี้เขาเดินไปทางไหนคุณลุง
ไป ไอ้ไล่ไปลองนาลองถนนมันเป็นเส้น
อ๋อ
ถนนมีอีกเส้นก็ลองไปถึงหน้าโรงเรียนเลยขึ้นเขาไปเลย
ประมาณกี่กิโลที่เขาวางท่อไปเนี่ย
ประมา ณสัก เกือบ3 โลครับ
3 โลนะครับ ที่วางท่อไปผ่านที่นาชาวบ้าน ผ่านที่โรงเรียนสร้างความเสียหายเยอะแยะหมด นะครับ แต่มาจนถึงวันนี้ ก็อย่างที่ว่าไม่ได้ใช้น้ำสักแอะนั่นแหละครับ จน อย่างปีที่แล้วนี่แรงใช่ไหม
ปีที่แล้วแรงครับแรงขนาด ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำเลยฮะอันนี้เป็นน้ำห้วยแม่สิน
ไม่มีไหล ห้อนไม่สินครับ
เห็นว่าต้องขุดต้องอะไรด้วยใช่ไหม
ขุดเอาแมคโครแทรกเตอร์มาขุดเป็นบ่อเป็นบ่อสูบใส่ส้วม
นี่เดี๋ยวคาดว่า เนี่ยเมษาหน้านี่น้ำมันจะแห้งมาเนี่ย
ครับแห้งครับ
แห้งแล้วเอาน้ำไหนใช้อ่ะ
แห้งแน่นอน มันก็ขุดเอาอย่างเดิมนะครับขุดเอาท่อไม่สินอย่างเดิม
อ๋อนี่ก็ คือพอน้ำแม่สินแห้งนะครับ ทุกปีก็จะแห้ง แต่นี้พอแห้งแล้วชาวบ้านก็ต้องใช้แมคโครไปขุดไว้เป็นบ่อเป็นบ่อเพื่อให้น้ำมันซึมขึ้นมาใช้อันนี้คือความเดือดร้อนของพี่น้อง ชาวบ้านนาปะกั้งนะครับนาปะกั้งหมู่ที่3ตำบล
นาพูนครับ
นาพูนครับอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่เดี๋ยวคุณ
อำเภอวังชิ้นครับ
อำเภอวังชิ้นอำเภอ วังชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะพา คุณลุงจะพาเราไปดูว่า แล้วก็เล่าไปด้วยนะครับ ว่าอะไรเขาสร้างเมื่อไหร่อะไรเงี้ยมันเสียหายยังไงหรือได้ใช้หรือไม่ได้ใช้นะครับ
เนี่ยครับเขาเริ่มสร้างตั้งแต่60มาครับ60 61 62 63ถึง64ก็ยังไว้ใจอย่างสักอย่างนะครับเนาะ ไว้ใจอย่าง ละก็ละไว้อีเถินวันอย่างนี้ไม่ได้เจ้าบ้านก็ หวังพลังไฟฟ้าการเกษตรแห้งแข็งแรง ปีแล้วทำให้ครับ มีน้ำแม่สินนี่ขุดเป็นบ่อเป็นบ่อเป็นบ่อสุดห้วยแม่สินบ่มีน้ำ ถ้าเนี่ยฝ่าย ถาวรนะถ้าว่าฝ่ายถาวรนี่เถอะมันก็จะ พอใจ <coughs> ได้ไปหลายปีหลายเตี้ยไอ้ตัวน่ะ นี่บ่มีอย่างน้ำก็หลอดไปหมด น้ำมากับไปหมดมันบ่อยู่ครับ
ปีนี้น้ำแห้งก็
แห้งครับปีที่แล้วมันนี่แห้งบ่มีสักตอมอ่ะ ขุดตามโมต้องไม่สินที่ขุดที่สูบใส่ส้มนะเป็นบ่อเป็นบ่อเป็นบ่อสุดต้องไม่สิน แม่โคนี่อึดอัดอึดอัดอึดอัดถึงวันละ นี่หมู่ไฟฟ้าครับหมู่ไฟฟ้าเขา บริจาคเสามากับมาเนี่ย เนี่ยแล้วก็เอาดินมันเนี่ยดีเขานะ เนี่ยดีเขาแล้วก็น้ำมาเขาก็ไปแล้วปีแล้วได้สามมันรู้น้ำเต็มเลยแล้วล่ะ ไปหมด แล้วนี่ถ้าว่า มันจะขุดลอกไปบุดนี่เนี่ยฝ่ายถาวรเลยนะ ถ้าเนี่ยฝ่ายถาวรนี่ไปใจได้ แล้วก็คำว่าปุ่น ปี66ปุ่น งบประมาณมา แล้วก็เจ้าบ้านก็รออย่างเงี้ยการเกษตรอย่างนี้บ่ได้รออย่างสักอย่างหวังความหวังแต่ว่า ความหวังที่จะ ได้น้ำเนี่ยการเกษตร เหมือนกับ
ไอ้ที่สร้างพลังไฟฟ้าเนี่ยมันจะได้มันสร้างมาตั้งกี่ปีแล้วมันละไว้กี่ปีเนี่ย
ตั้งแต่60ครับ ตั้งแต่60 60 61 62 63มา64ขึ้นมานี่ยังมาพิจารณายากกันยากแล้วก็แล้วไปเลย
ตอนนี้มันไปแล้วเลย
มาแล้วนะมันบอกมาเนี่ยบอกมาทดลองเฮือ แล้วผู้รับเหมา3 คนแล้วนะ3ผู้รับเหมาแล้ว มาอยู่มาเนี่ยยาเมา สัก10 กว่าวันนี่หายไปละ ผู้รับเหมามาคนก็แถม10 กว่าวันก็หายไปหมด ครั้งสุดท้ายเนี่ย มันก็บอกว่ากับนี้แล้วละชลประทานมาเอง กับเนี่ยมาเราก็แก้หายไปหำเต่าถึงมันเนี่ยครับ ท่อจะมาจากนี่เลยเนี่ย ท่อมาจากนี่หลอดนี่แต่เดี๋ยวก่อนนั่นถนนของไว้ทำจ้ะ ไปเนี่ยเลาะไปนี่เลย ลึก2 เมตร
อ๋อตอนนี้ถนนถมท่ออยู่
ครับ หลอดไปนี่ไปเนี่ยที่ถนนทำที่หลัง ออกจากที่หน้าประตูน้ำไม้น่ะมาลัดมานี่มานี่มานี่มาออกนี่ มาออกนี่ก็ไปนี่ น้านี่เขาจะบ่เนี่ยบ่ได้เลยครับเศษปูนเศษท่อแตก เนี่ยไปมันก็เข้าไปพูดอ่ะ เนี่ยมันยังเป็นบ่ออย่างนี้มาตลอดปุ่นนั่นเหรอมันยังเลาะน้าปุ่นลองมาบ่อจะนี่ตลอด
แต่ก็ใจบ่ได้จะได้
ใจบ่ได้อย่างใจบ่ได้สักอย่าง เนี่ยไว้บ่ได้ เนี่ยนะเขานี่จน เนี่ยอย่างก็เนี่ยบ่ได้เศษปูนท่อแตกท่ออย่างมาลืมเนี่ยมาล้นแหม เศษละไปหันเลยนะ
นี่นานี่เขาบ่ได้เนี่ยได้กี่ปีแล้วนี่
บ่ได้เนี่ยบ่2 ปี 3 ปีก็
ปีแล้วนะ
ครับ